มะเร็งเต้านมแล้วก็ไวรัสตับอักเสบบีนะคะพอทำก้อนเนื้อเจอที่เต้านมก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอก็เอาก้อนเนื้อไปตรวจปรากฏว่าเป็นเนื้อร้ายนะคะก็ระยะสองเข้าสามนะคะ อาการก็คือหมอบอกว่าต้องให้คีโมครั้งใหญ่สี่ครั้งแล้วก็ครั้งเล็กอีกสิบสองแสงอีกสามสิบครั้งนะคะช่วงที่ให้คีโมครั้งที่สองจะเข้าครั้งที่สามเนี่ยครั้งที่สามต้องไปตรวจเจาะเลือดก่อนทุกครั้งที่จะให้คีโมต่อปรากฏว่าเม็ดเลือดขาวไม่พอ ทำยังไงดีก็พอดีไปซ้อมดนตรีแล้วก็เลยไปเจอพี่เขาแนะนำว่าลองกินเซนิตินดูเป็นอาหารเสริมที่สกัดจากละอองเกสรดอกไม้ก็ลองทานดูเขาบอกว่าให้กินหนึ่งอาทิตย์ก่อนพอดีจะไปตรวจเลือดอีกหนึ่งอาทิตย์อัดเลยเช้ากลางวันเย็นนะคะก็กินเสร็จปุ๊บก็ไปตรวจเลือดหมอก็งงว่าอุ้ยเม็ดเลือดขาวขึ้นมาได้ยังไงขึ้นมาเยอะมากแบบจากที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วค่าตับค่าไตเราก็ดีขึ้นจากที่เป็นไวรัสตับอักเสบบีนะคะเพราะว่าเราโดนคีโมเนี่ยค่าตับเราก็แย่อยู่แล้วใช่ไหมคะพอกินเสร็จปุ๊บก็ให้คีโมได้พอให้คีโมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กลับมาทำงานไปเนี่ยเราไม่รู้สึกอาการแพ้เลยเราก็กลับมาแล้วก็มาร้องเพลงได้ตามปกติของเราคือใช้ชีวิตตามปกติของเราเลยก็ไม่รู้สึกอาการอะไรเลยนะคะแล้วก็ช่วงที่หลังจากนั้นก็มาฉายแสงต่อเอฟเฟกต์จากการฉายแสงเนี่ยหมอก็จะเรียกเรามาคุยเขาบอกว่าจะมีการมีฝ้าเกิดที่ที่ปอดเพราะว่าเราเป็นที่เต้านมผลข้างเคียงก็คือปอดจะเป็นฝ้าจะมีอาการไอช่วงกลางคืนนะคะที่เราฉายแสงครบทั้งหมดสามสิบครั้งไม่มีอาการไอเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่มีสักแอะเลยนะคะแล้วก็ไม่มีอาการงูสวัดซึ่งคนที่รักษาอยู่ในเคสเดียวของคุณหมอมีเป็นอาการงูสวัดทุกคนค่ะพอเข้าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าสิตาเป็นเหมือนเขาไหมเป็นอะไรเหรอคะบอกไปเขาเป็นงูสวัดกันคงคงเป็นโรคฮิตกันนะคะก็บอกว่าเอาไม่ได้เป็นค่ะเขาว่าโอ้โหเขาบอกแปลกใจมากแล้วเขาตรวจค่าเลือดของเราผลเลือดของเราเขาบอกผลเลือดดีมากซึ่งค่าตับของเราเนี่ยกับค่าไตเนี่ยมันเท่าคนปกติเลยตอนนั้นก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เรามั่นใจว่าเรากินอาหารเสริมตัวนี้ทำให้เซลล์เราแข็งแรงมันแข็งแรงมันจะมามาจากข้างในเป็นอาหารเสริมระดับเซลล์ของเรานะคะทำให้เซลล์เราแข็งแรงแล้วก็ที่เราป่วยเนี่ยก็เกิดจากเซลล์เราไม่แข็งแรงเซลล์เราแย่เซลล์เราตายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเซลล์เราแข็งแรงเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเราก็จะกลับมาปกติเราก็มั่นใจว่าอาหารเสริมตัวนี้มันช่วยให้เราแข็งแรงแล้วก็กลับมาเป็นคนปกติได้